เราจึงขอเรียกร้องให้ท่านประกาศรับรองผล ทันที ประกาศรับรองผลทันทีเพื่อไปสู่กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ วันนี้เราไม่ต้องเอาหลักฐานใดๆมามอบให้กับกกตนะครับ เพราะว่าสาธารณชนนั้นรับรู้แล้วครับ วันนี้ก็รู้ครับต่อหน้าพวกผม ไม่มีกล้องตัวไหน มีคำว่า ไอ ที วี อยู่ สังคมรับรู้แล้วว่า ไอ ที วี ไม่มีอยู่จริง ในการทำข่าวในการเป็นสื่อสาธารณะแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอื่นใดละครับที่ว่านายพิธาถือหุ้นสื่อแล้วจะผิด เพราะเวลาเราพิจารณาทางกฎหมายนะครับก็ต้องดู เจตนา ดู ที่มา